จะแดน สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูที่เราจะทดลองกับหม้อทอดดูนะครับ เก็บมาเป็นปีแล้วไม่เคยได้ลองใช้วันนี้เป็นครั้งแรก กับเมนูแรกเลย สเต็กหมูคุโรบุตะซอส Hot and Spicy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็แกะหมู CP คุโรบุตะนะครับ ที่เป็นหมูหมักซอส Hot and Spicy แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอด เพื่อเตรียมที่จะเอาเข้าเครื่อง ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดคู่มือดูนะครับ ในคู่มือจะมีเมนูแนะนำให้กับเราด้วย เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อย่างสเต็กในนี้จะบอกว่า เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 8-12 นาทีกับอุณหภูมิ 180 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตามระยะเวลานี้ไปลองเซตที่เครื่องดูนะครับ คราวนี้เราก็ปรับตัวอุณหภูมิไปที่ 180 องศาปึ๊บ นี่นะครับ แกน 180 องศาพอดีเป๊ะครับ จากนั้นเราก็ปรับเวลาไปที่ 10 นาที ตามเกณฑ์นี่คือ 10 นาทีนะครับ คราวนี้หม้อก็จะเริ่มทำงานละ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เมนูจะเป็นยังไงบ้าง และแล้วตอนนี้ก็ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน้าตาเป็นยังไง ว้าว สุกน่ากินเลยนะครับ